ไม่เอาอะ
เอาอะไร
แนท เออสีดำแนทมี กี่ใบแล้ว ขอบคุณหนึ่งแดงครับ ขอบคุณหนึ่งแดงครับ ขอบคุณหนึ่งเทาครับ บวกยี่สิบสองนะทุกคนหนึ่งแดงหนึ่งแดงแล้วก็หนึ่งเทา ขอบคุณสองแดงครับ สวัสดีครับ ไม่เจอตั้งนานเลย หายแล้วเหรอ ขอบคุณนะ จะได้หนึ่งพวงแล้ว ขอบคุณตองสองครับสองสองสอง เท่ากับบวกสองแดง จริง ขอบคุณที่สองแดงครับ บิงขอบคุณนะครับที่ตั้งชื่อลูกว่ากฤษดา ขอบคุณนะครับแม่ไก่ขอบคุณครับ บิงขอบคุณนะที่ตั้งชื่อเจ้าตัวเล็กว่ากฤษดา มันเป็นอะไรที่แบบว่า สะเทาะเอ้าทำไมบวกเป็นสี่สิบหกแล้วล่ะ ตองสองพี่ตองสองคือสองสามตัวนะ พี่สร้อย บวกหนึ่งแดงครับ แล้วก็บวกหนึ่งแดง บวกอีกหนึ่งแดงเป็นบวกสาม ขอบคุณห้าใบแดงครับขอบคุณอีกหนึ่งแดงครับพี่รัก พี่รักห้าใบนะ ขอบคุณนะครับเราได้หนึ่งพวงแล้วทุกคน ไปกันต่อนะครับ บีอิงบีอิงเราขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แต่งงานเสียเงิน
แต่งงานสีอะไรอะ น้ำเงิน
ขอบคุณสองแดงครับ ขอบคุณสองแดงครับ